ก็ สวัสดีครับวันนี้มีภารกิจมาให้ น้ำช้างตกมันครับดูพี่ๆดูจาก ดูจากงาครับ เมื่อกี้เพิ่งทิ่มดินมาครับ ดูนะครับ นี่ อันนี้มรกตครับมรกตตกมันอยู่พี่ๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ น้ำมันจะออกตรงนี้นะครับนะ จะมีรูเล็กๆอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ ก็ไหลออกมาเลยนะ เข้าที่ปากเลยก็จะมีที่อวัยวะ อวัยวะเพศด้วยครับที่ไหลครับ จะมีน้ำไหลตลอดเวลานะครับเรียกเขาเรียกภาษาช้างก็เรียกว่าลงลึงครับลงลึง นี่ เริ่มมีอาการครับเพราะว่ามี อีกเชือกเดินผ่านครับ เอาแล้วครับตึงแล้วครับ ตอนนี้ตึงแล้ว เอาหอกสั้นด้วยครับ ใช้หอกสั้น กินก็จะกินครับแต่ว่าระแวงมากเลย ถือ ถือทำไมตะขอ อย่า อาหารก็ไม่ค่อยกินครับตอนนี้ หญ้าไม่ค่อยกินเลยสับปะรดไม่ค่อยกินเอาให้ยายครับ อันนู้นด้านนู้นจะเป็นยายนาตาลีนะครับยายนาตาลีครับ เนี่ย ค่อนข้างตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวมากนะครับ เนี่ยเราเดินไปไหนก็จะเดินตามเราตลอด ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่อาจจะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้น้ำนาตาลีครับโซนนี้จะเป็นโซนช้างตกมันทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะดู โซนนี้ คุณยายคุณยายนาตาลี ยังไม่เป็นในการเอาใส่ยางเข้าปากนะครับคุณยายเป็นรุ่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 นเดอะ ยังกินน้ำเวลาต้องใช้งวงครับ คุณยายนาตาลี มีพี่ๆคนไหนไหมครับที่ว่ารู้ประวัตินาง คุณยายนาตาลีครับ รู้ไหมครับผม ก่อนหน้านี้ก็มีทาง ช่องพี่ๆหลายช่องนะมาถ่ายทำเรื่องนาตาลีสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม นี่ก็จะตึงใส่ผมถ้ากินเสร็จนี่ก็จะพุ่งใส่ผมเลยนะครับ นิสัยของนางก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นมิตรกับเราเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้กลับมาถ่ายเป็นคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็จะพยายามในการทำคลิปลงคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ ว่า เป็นยังไง ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ หายไป หลายเดือนหลายปีเลยครับ การทำคลิปครับ ต้องขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ก็แม่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมครับครับ ช่อง พลายมรกตนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยออกมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมว่าจะไปเอา พวกผลไม้มาให้กินหน่อยครับ เพราะว่ามรกตตอนนี้มรกตไม่กิน เขาเรียกอะไรนะพี่ๆเหมือนเหมือนช้างเบื่ออาหารครับ ไม่ค่อยกินเลย ก็เดี๋ยวจะไปเอาพวก ผลไม้พวกแตงมาให้สักถุงสองถุงครับ เพื่อ อย่างน้อยก็ได้กินแตงกินอะไรได้มั่งครับ จะได้ท้องไม่ว่าง จะได้ไม่ป่วยง่ายครับ นี่คุณใจนาตาลีครับ พี่ๆต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือการ นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติของน้องช้างก็ต้องตกมันครับ ตอนนี้มรกตตกได้สองเดือนแล้วนะครับ สองเดือนแล้ว สองเดือนกว่าๆแล้ว อีกประมาณสัก สองเดือนครับ โดยรวมก็ประมาณห้าเดือนครับ ต้องเช็คดูอาการก่อน ปกติก็ห้าเดือนนะครับ ห้าเดือน อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ พี่ๆครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับ อู้ ใกล้เลยนะนี่ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะถ่ายคลิปก็มีการแทงดินข้างหลังตรงนู้น แทงใส่ เพราะว่ามีพี่ๆหลายเชือกเดินผ่านเนาะ เป็นการกระตุ้นอารมณ์ของเขา ซึ่งเขาอยู่ในภาวะตกมันครับ ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะตกมันเลย ไม่ได้กินอะไรเลยเห็นไหมครับ งาแทงมั่วแทงใส่คนอื่นเขามั่วซั่วไปหมดเลยครับ ฮะ ไหน ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับ นี่เห็นไหม มีพี่ๆเขาขี่ช้างมาครับ ครับ ว่าไงครับพี่ เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูน้ำมันไหล น้ำมันไหลจะที่อวัยวะเพศหนึ่งจุด แล้วก็จะเป็นที่ขมับตรงโน้นหนึ่งจุดนะครับ สำหรับที่ช้างตกมันแล้วจะไหล นะครับ นี่พอดีเห็นกิ่งแก้วมานะครับหนู ก็เริ่มหันหน้าไปหากิ่งแก้วแล้ว อันนี้เราต้องอยู่กับกับเขาต้องเรียกอะไรนะ เขาต้องเรียกเรียกว่าปรับสภาพอยู่กับสภาวะของเขาให้ได้ครับ เพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็ต้องเว้นระยะห่างกันครับ ใช่ เราต้องเข้าใจว่านี่คือธรรมชาติของน้องช้าง เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขา ในยามที่เขาเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้เขาเนี่ยเนี่ยหญ้านะ ผมตัดมานะ ไม่กินเลยนะครับ อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือสับปะรด สับปะรดนี่ไม่กินเลยนะครับ สับปะรด ก็เนื่องจากที่เขาอยู่ในสภาวะตกมันนะครับ ค่อนข้างที่จะ เลือกกินหน่อย น่าจะไปเขาเรียกอะไรนะพี่พี่ น่าจะไปกดฮอร์โมนในการอยากอาหารนะครับ อ่ะน้องหยกน้องหยกโยนโยนโยน โยนให้หนึ่งหนึ่งต้นสิ ว่ามรกตจะกินไหม ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา ทำคลิปแล้ว จะพยายามทำคลิปให้พี่ๆแม่ๆได้ดูกันครับ ตอนนี้ก็จะ พยายาม เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมีความอยากนะครับพี่ๆ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่มีภูมิต้านทาน โอ้ยกินกินกิน ตอนแรกก็ไม่มีภูมิต้านทานในการเขาเรียกอะไรนะ ในการเจอเจอเจอคอมเมนต์ ตอนนี้เริ่มมีภูมิต้านทานแล้วครับ ใช่ ในด้านลบๆ โอ้ยกินแล้วกินแล้ว วันนี้กิน โอ้ดีมากดีมาก จะกินได้ถึงหนึ่งต้นไหมเนี่ย เดี๋ยวก็จะไปตัดหญ้าแล้วครับทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่มรกตของเราด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ในสภาวะตกมันครับ อีกประมาณสองเดือนครับ จะได้มาเฉิดฉายให้พี่ๆทุกคนได้เห็น ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับกับการทำเหมือนกับการ <laughs> ทำคลิปเล็กๆเลยเนาะพี่ๆนะ ใช่เพราะว่าหายไปนานครับ ตอนนี้ก็จะพยายามครับทุกคนครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามผมอยู่ครับ ผมควานเลียวนะครับผม ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกหลายอย่างครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมนั่นเองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม